มาค่ะเมื่อนี้ก่อนสิกลับกับพามาเที่ยวหมู่บ้านสะปำก่อนเนาะ อาจจะพามาเที่ยวก่อนจะกลับเมื่อน่ะก็ย่างมามุมนี่แจนี่ละ เดี๋ยวคือลมแห้งแท่ละ มาไป เดินเลาะเดินเที่ยวก่อน
จำปาดาทอดจ้า
อะไรนะ
จำปาดาทอด
อ๋อจำปาดะ
จ้า ยี่สิบบาท
คะ มันเหมือนทอดกล้วยนี่เหรอคะ ไหนดูสิ
อร่อยเนี่ย ยี่สิบบาทก็ซื้อได้
อ๋อ จำปาดะ
อร่อย เอาไหมจ๊ะ
อืม เขาก็ทำเป็นลูกเต๋าแล้วก็ทอดชุบแป้งนี่บ่
ไม่มันเป็นยุมแล้วอ่ะ
มันสุกแล้วบ่เนี่ย
จ้าเอาไหม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดินก่อน
เอาดูก่อนนะ
<laughs> จำปาดะจำปาดะทอด ก็จะประมาณเดี๋ยวหนูจะซื้อไปชิมอยู่นี่
อร่อย อร่อยชิมดู
นี่
เออ
จำปาดะทอด
เอออร่อย คนมันกินแล้วติดใจได้เดี๋ยวทีหลังมันจำ
<laughs> มันจะเหมือนขนุน
ไม่ขนมมันทอดไม่ได้
อ๋อเหรอ
อันนี้ทอดได้
โอเค ไปหาเด็กน้อยก่อน จำปาดะทอดแล้วสันเนี่ย
เอาห้าบาทอันนี้ แล้วของลูกก็มีฮะ
อ่า เดินเดินมาจากทางนู้นแล้วค่ะเดินมาจากทางนู้นแล้วก็เราจะมาดูหมู่บ้านสะปำอีกก่อนที่จะกลับเนาะพามาเลาะหมู่บ้านสะปำวันนี้มา เนี่ย โอ้ มือที่มาน่ะน้ำขึ้นเต็ม วันที่มาน่ะน้ำขึ้นเต็มวันนี้น้ำลงใช่ไหมคะเนี่ย ลงตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ลงเมื่อเช้าใช่ไหม แต่เมื่อวานนี้ยังไม่ได้ลงใช่ไหม
ลงแต่มันเช้ามันขึ้นมาตกค่ำอยู่
ฮะ
มันแปดโมงเก้าโมง
โอ้มันแปดโมงเก้าโมงมันขึ้น อ๋อแต่ว่าอันนี้มันมันจะลงนานไหมคะเนี่ย
ลงแค่นานแล้ว
มันจะลงถึงกี่โมงเนี่ย
หกโมงเจ็ดโมงก็ลง
พรุ่งนี้
วันนี้
หกโมงเย็น อ๋อมันอ่าเจ็ดโมงแปดโมงนี่มันจะมันจะลงใช่ไหม
ครับพรุ่งนี้ก็มันลงวันเช้าวันนี้เลย
เจ็ดโมงแปดโมงมันจะลงแล้วก็พอ อ่าหกโมงเย็น ห้าโมงหกโมงเย็นมันก็จะขึ้นมา พรุ่งนี้เช้ามันขึ้นมาเต็มแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเจ็ด
คืนนี้มันขึ้นเนี่ย
ฮะ
คืนนี้ขึ้นขึ้นเนี่ย นับคืนนี้ประมาณแปดโมงเลย
คืนนี้ แล้วแล้วพรุ่งนี้มันจะลงอีกไหม
ลง
โอ้มันก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ประมาณกี่วันเนี่ยมันจะขึ้นขึ้น
วันนั้นเนี่ย อยู่นั่นแหละขึ้นลงลงขึ้นลงลง
ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้
อ่าวันนี้มันมันลงเดี๋ยวก็เรียกว่ามันตีแปดตีแปดตีเจ็ดนี่ก็ขึ้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ เราจะก็ลง
อ๋อมันจะขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้ มันมันเป็นอย่างนี้ตลอดหรือว่ามันเป็นเฉพาะค่ำค่ำแรมแรม
มันไปได้ตลอดเลยเป็นนำ
อ๋อ วันนั้นที่วันนั้นที่มาหาเด็กๆเต็มแถวนี้คือวันนั้นน้ำมันเต็มนี่ไง
อ่านั่นนะ
พอเดินมาวันนี้ทำไมน้ำมันลงอะนะพอแวะวันนั้นแวะมาวันวันเสาร์มั้ง เสาร์ที่แล้ว
มันขึ้นลงลงขึ้นลงลงมันเนี่ย
อ๋อเหรอ เนี่ย วันนั้นน่ะน้ำเต็มนี่เลย หมู่หมู่บ้านสปัมเนาะ หมู่บ้านสปัม เนี่ย
เราจะกินกับ
วันนั้นมื้อน่ะมาน่ะน้ำเต็มเลยนี่น้ำแวะมาหาเด็กๆตรงหมู่บ้านสปัมวันนั้นน้ำเต็มนี่เลย วันนี้ อ่าน้ำลง เนี่ยป่าอ่าเขาก็จะเป็นจังซี่แล้วนี่ มื้อนี้ก็เลยยามมาเก็บบรรยากาศก็ได้เด็กชูนิ้วให้หน่อยค่ะ ไหนชูนิ้วสิ
นั่นนั่นนั่นเกาะนั่นเกาะเกาะลังนั่นน่ะที่ท่องเที่ยว
ฮะ
เกาะนั่นน่ะเกาะมันหาดขาวๆนั่นน่ะ
เกาะนู่นเหรอคะ
ครับ
เกาะอะไรนะ เกาะลัง เขาก็วิ่งเรือจากนี่ไปนั่นเหรอ
มันมีมันมีแขกแต่ ก็ฝรั่งพวกจีนมันไปเที่ยว
อ๋อเขาไปข้ามเกาะตรงไหน
ฮะ
เขาไปข้ามเกาะตรงไหน เขาไปขึ้นเรือขึ้นเรือน่ะนะ
ขึ้นเรือขึ้นเรือซีฟู้ด
อ๋อ
หนูอยู่พ่อหนูอยู่เรือจิปด
ตรงนู้นใช่ไหมคะ
บนมารีนา
คือคือเกาะตรงเราเนี่ยเขาเรียกเกาะลังใช่ไหม
ครับ
อ๋อ อ่าพี่เขาว่าเกาะตรงนู้นน่ะคือเกาะลังเป็นที่ท่องเที่ยวเนาะแต่ก่อนวันเสาร์
เรือจิปด
เออเสาร์วันนั้นน่ะยายเดินมาน่ะยังน้ำยังเต็มนี่เลยพอมาถึงนี่ก็เลยแปลกใจว่าทำไมน้ำมันลงไปขนาดนี้นะโหนะ
เมื่อกี้
ลงไปถึงนู้นนู่นนะ
เพลงอะไรทุกวันเลย
นะ เหรอ
ใช่
เออ
อุ้ยเลยน้องจี
เนี่ยน้ำมันก็จะลงอย่างเงี้ย วันนั้นน้ำเต็มนี่เลยวันนั้นที่มาถ่ายเนาะน้ำเต็มเลย อืม
รู้เจออันนี้
ฝั่งนู้นเขาก็จะข้ามไปเกาะลังที่ท่องเที่ยวเนาะเป็นเกาะมองนะครับข้ามไปเกาะพุ่นแล้วเนาะ ข้ามไปเกาะตรงนู้น เขาจะไปนั่งเรือข้ามเป็นเกาะเกาะเยอะเนาะทางนี้เนาะ
ครับมันมีเกาะลังเกาะไข่
โอ้
แล้วก็หลังคาเกาะ
เกาะเยอะนะ เกาะเยอะนะดอก อืมวันนั้นมายัง
ที่ท่องเที่ยวเปียเนี้ย ที่มีเกาะไข่ ที่ท่องเที่ยวฝรั่งเยอะ
เนาะ แต่เขาต้องไปขึ้นเรือข้ามใช่ไหม
เออราคา
เออแต่ตรงนี้แค่มาจอดพักเรือใช่ไหม
ครับ ตรงนี้ก็ที่ท่องเที่ยวกันฟักเรือฟักอะไรก็ได้
อันนี้ หมู่บ้านสปัมเนาะหมู่บ้านสปัมแล้วก็ พามาดูวันนั้นก็ยัง
น้ำเยอะใช่ไหม
น้ำเต็มใช่
อ่าน้ำเยอะ
วันวันเสาร์น้ำเต็มก็เลยเอ๊ะน้ำไปไหนหมดวะเนี่ยก็เลยว่าอย่างเงี้ยก็เลยเดินแวะเข้ามาดู หมู่บ้านสปัมน้ำลดวันนี้ อ่าสองโมงเช้าเจ็ดโมงแปดโมงยังน้ำกำลังจะลงใช่ไหม หกหัวห้าโมงหกโมงเย็นน้ำก็ขึ้นมาแล้ว
อ่าน้ำขึ้นแล้ว น้ำขึ้นแล้ว
ขึ้นมาก็ประมาณเท่าเดิมนี่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ นะ หมู่บ้านสปัมเนาะ